ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โลกได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ มันคือสงครามรูปแบบใหม่ที่กองกำลังผสม ซึ่งนำโดยสหรัฐเนี่ยสามารถล้มกองทัพที่ใหญ่เป็นอันดับ สี่ ของโลกได้ แล้วใช้เวลาแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง คำถามคือทำได้ยังไง กองทัพที่ใหญ่ขนาดนั้น แพ้ในเวลาแค่ สี่ วันเนี่ยนะ อะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลังชัยชนะที่มันดูเหมือนจะง่ายดายขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ โอเค เรื่องทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มต้นขึ้นในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ ตอนนั้นกองทัพอิรัก ภายใต้การนำของซัดดัมฮุสเซน ตัดสินใจบุกประเทศเพื่อนบ้านอย่างคูเวต โอ้โห ตอนนั้นช็อกกันไปทั้งโลกเลยครับ คือต้องบอกว่าตอนนั้นทุกคนกังวลกันมากนะคะ เพราะว่ากองทัพอิรักเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลย เป็นกองทัพที่ใหญ่เป็นอันดับ สี่ ของโลกนะ มีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่แบบหนาแน่นสุดๆ แถมยังมีประสบการณ์ใช้อาวุธเคมี อาวุธชีวภาพที่น่ากลัวมากๆ จากสงครามกับอิหร่านมาก่อน และที่สำคัญที่สุดเลยคือมีขีปนาวุธสกัดที่ยิงได้ไกลถึง หกร้อย กิโลเมตร ซึ่งนั่นหมายความว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยอยู่ในระยะอันตรายแบบเต็มๆเลยครับ เอาละครับ พอมีภัยคุกคามที่ชัดเจนขนาดนี้ การตอบโต้จากทั่วโลกก็เริ่มขึ้นทันทีเลย สหประชาชาติก็ออกมติมาหลายฉบับเลยนะครับ สุดท้ายก็นำไปสู่การรวมตัวกันของกองกำลังผสมนานาชาติที่แบบใหญ่มาก ปฏิบัติการนี้เขามีชื่อเท่ๆว่า ปฏิบัติการโล่ทะเลทราย หรือ Operation Desert Shield ครับ มันคือภารกิจด้านโลจิสติกที่ใหญ่มาก คือต้องขนทหารเกือบล้านนาย จากกว่า สามสิบห้า ประเทศ พร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์อีกมหาศาล ไปรวมตัวกันที่อ่าวเปอร์เซีย ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การนำของนายพลนอร์แมน ชวาร์สคอฟของสหรัฐ บอกเลยว่านี่คือความท้าทายด้านการส่งกำลังบำรุงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยล่ะครับ ทีนี้พอทุกอย่างพร้อม สถานการณ์มันก็เดินหน้าไปสู่สงครามอย่างรวดเร็วเลยครับ เริ่มจากอิรักบุกคูเวตในเดือนสิงหาคมใช่ไหมครับ พอถึงเดือนพฤศจิกายน ยู เอ็น ก็ออกมติที่ หกเจ็ดแปด ที่บอกว่าให้ใช้ทุกวิถีทางที่จำเป็นได้ แล้วพอเส้นตายวันที่ สิบห้า มกราคมผ่านไป อิรักก็ยังไม่ยอมถอนทหาร ในที่สุดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปฏิบัติการพายุทะเลทรายหรือ Operation Desert Storm ก็เปิดฉากขึ้นครับ แล้วสงครามก็เริ่มขึ้นจริง ๆ ครับ เฟสแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเสียงคำรามจากฟากฟ้า มันคือการโจมตีทางอากาศแบบปูพรมเลย เป้าหมายหลักมีอย่างเดียวเลยครับ คือต้องยึดน่านฟ้าให้ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด คืออย่างนี้ครับ ก่อนที่ทหารราบจะบุกเข้าไปได้เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องครองอากาศให้ได้ก่อน ภารกิจแรกสุดๆ เลยก็คือ ต้องทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิรักให้หมดสภาพ ซึ่งมันหมายถึงการต้องไปจัดการกับฐานยิงขีปนาวุธภาคพื้นสู่อากาศกว่า ห้าร้อย แห่ง และก็ปืนต่อสู้อากาศยานอีกเป็นหมื่นๆกระบอกที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ เป็นงานที่แบบโหโหดหินมากๆครับ และตัวเลขนี้มันบอกได้ทุกอย่างเลยครับ ตลอด สี่สิบสอง วันของการโจมตีทางอากาศเนี่ย เครื่องบินรบของฝ่ายสัมพันธมิตรขึ้นบินไปทำภารกิจกว่า หนึ่งแสน เที่ยวบิน ย้ำนะครับ หนึ่งแสน เที่ยวบิน นี่คือหนึ่งในการทิ้งระเบิดทางอากาศที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ แน่นอนว่าฝั่งอิรักก็ได้ไม่ได้อยู่เฉยๆ ให้โดนถล่มนะครับ ซัดดัมก็พยายามตอบโต้ทุกวิถีทางเลย เขาพยายามสร้างหายนะด้านสิ่งแวดล้อม ด้วยการสั่งจุดไฟเผาบ่อน้ำมันในคูเวตไปกว่า หกร้อย บ่อ ควันดำทะมึนไปหมดเลย แล้วก็พยายามเล่นเกมการเมืองด้วยการยิงขีปนาวุธสกัดไปที่อิสราเอล หวังว่าถ้าอิสราเอลโต้กลับมาเนี่ย ชาติอาหรับในกลุ่มพันธมิตรจะแตกข้อกันเอง แต่แผนนี้ก็ไม่สำเร็จครับ ส่วนความพยายามอื่น ๆ อย่างการบุกเมืองคาฟจิของซาอุ หรือการพยายามย้ายกองทัพเรือหนีไปอิหร่านก็โดนสกัดไว้ได้หมด ทีนี้พอครองน่านฟ้าได้เบ็ดเสร็จแล้ว ก็ถึงคิวของปฏิบัติการภาคพื้นดินครับ เริ่มต้นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ที่เรียกกันว่า G-Day นี่คือแผนการหลักในการปลดปล่อยคูเวต และมันก็จะกลายเป็นสงครามที่จะจบลงในเวลาแค่ หนึ่งร้อย ชั่วโมงเท่านั้น แผนของนายพลชวาสคอฟเนี่ยต้องบอกว่าอัจฉริยะมากครับ มันมีชื่อเล่นว่าหมัดฮุกซ้ายหรือ left hook หลักการทำงานมันเป็นอย่างนี้ครับ ขั้นแรกเลยคือล่อ ให้แนววิกโยธินสหรัฐกับกองกำลังอาหรับเนี่ยบุกเข้าไปตรงๆเลย โจมตีแนวป้องกันหลักของอิรัก เพื่อดึงความสนใจทั้งหมดมาที่นี่ จากนั้นขั้นที่ สอง คือสกัด กองพลส่งทางอากาศที่ สิบแปด จะบุกอ้อมเข้าไปลึกในอิรักเลยครับ เพื่อไปตัดเส้นทางถอยของทหารอิรัก และสุดท้ายขั้นที่ สาม ทำลาย กองกำลังยานเกราะหลักที่ เจ็ด ที่เป็นทัพที่แข็งแกร่งที่สุด จะตีวงอ้อมไปด้านข้างแบบกว้างมากๆ เพื่อโอบล้อมแล้วก็ขยี้กองกำลังพิทักษ์สาธารณรัฐ ซึ่งเป็นหน่วยที่เก่งที่สุดของอิรักให้สิ้นซาก หัวใจของความสำเร็จในแผนนี้เลยนะครับ คือความต่างชั้นกันแบบสุดๆ ของเทคโนโลยี คือรถถัง เอ็ม วัน เอ วัน Abrams กับ Challenger ของฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ย ไม่ใช่แค่ยิงได้ไกลกว่าแม่นกว่าเท่านั้นนะครับ แต่ที่เด็ดที่สุดคือมันมีระบบมองเห็นในตอนกลางคืนด้วยอินฟราเรด ในขณะที่รถถัง ที เจ็ดสิบสอง ของอิรัก พอตกกลางคืนปุ๊บก็เหมือนคนตาบอดเลยครับ มันเลยกลายเป็นการรบที่แบบไม่เท่าเทียมกันอย่างสิ้นเชิง ทหารอิรักโดนยิงโดยที่ยังไม่รู้เลยว่ากระสุนมันมาจากไหน แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีแบบชัดเจนสุดๆ เลยครับ คือมีรถถัง Challenger ของอังกฤษคันหนึ่งสร้างสถิติโลกขึ้นมาใหม่เลยนะ ด้วยการยิงทำลายรถถังอิรักได้จากระยะที่ไกลที่สุดในประวัติศาสตร์การรบด้วยรถถัง คือยิงจากระยะเกือบเกือบ ห้า กิโลเมตร คิดดูสิครับ ไกลขนาดนั้น แล้วสงครามมันก็จบลงอย่างรวดเร็วจริง ๆ ครับ แต่ผลลัพธ์ที่ตามมานี่สิครับ ทั้งชัดเจนแล้วก็น่าตกใจมากๆ ภาพที่คนจำได้ไม่ลืมจากสงครามครั้งนี้ ก็คือภาพของซากยานพาหนะของอิรัก ที่ถูกทำลายเป็นแถวยาวเหยียด ขณะที่กำลังพยายามหนีออกจากคูเวต บนถนนที่สื่อตั้งชื่อให้ว่า ทางหลวงสายมรณะ หรือ Highway of Death ซึ่งภาพนี้แหละครับ ที่จุดประเด็นให้คนถกเถียงกันไปทั่วโลก ว่านี่เป็นการใช้กำลังที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่า และพอมาดูตัวเลขผู้เสียชีวิต มันยิ่งตอกย้ำภาพความไม่สมดุลของสงครามครั้งนี้เข้าไปใหญ่เลยครับ คือในขณะที่ฝ่ายสัมพันธมิตรเสียทหารไปไม่ถึง สี่ร้อย นาย แต่ฝั่งอิรักเนี่ย ตัวเลขผู้เสียชีวิตประเมินกันว่าสูงถึง สองหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน นายเลยทีเดียว ความแตกต่างที่มันมหาศาลขนาดนี้ มันบอกเราชัดเจนเลยครับว่านี่ไม่ใช่การรบที่สูสีกันเลย แต่มันเหมือนกับเอากองทัพจากโลกอนาคต ไปสู้กับกองทัพจากโลกอดีต ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ เลยนะครับ ชัยชนะครั้งนี้มันเกิดจากเทคโนโลยี และการฝึกฝนที่เหนือกว่าอย่างเทียบกันไม่ได้ ซึ่งเทคโนโลยีส่วนใหญ่เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาในช่วงสงครามเย็นเพื่อเตรียมเอาไว้สู้กับสหภาพโซเวียตโดยเฉพาะ แล้วพอเอามาใช้ในสงครามครั้งนี้ มันเลยกลายเป็นการสู้รบที่แทบจะเรียกว่าเป็นการรบอยู่ฝ่ายเดียวเลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าสงครามภาคพื้นดินจะใช้เวลาแค่ หนึ่งร้อย ชั่วโมง แต่ผลกระทบของมันกลับยังคงอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ สงครามครั้งนี้มันตอกย้ำสถานะของสหรัฐอเมริกา ในฐานะอภิมหาอำนาจหนึ่งเดียวของโลกในยุคนั้นอย่างชัดเจน คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ แล้วมรดกที่แท้จริงของสงคราม หนึ่งร้อย ชั่วโมงครั้งนี้ มันคืออะไรกันแน่